สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทายสิคะว่าครูศิลป์อยู่ที่ไหน ใช่แล้วค่ะครูศิลป์อยู่ที่ท้องทุ่งนานั่นเอง เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า ข้าวเม็ดเล็กๆที่เด็กๆทานเข้าไปมาจากที่ไหนนะ ค่ะ ท้องทุ่งนาสีเขียว ที่เด็กๆเห็นนะคะก็คือทุ่งข้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆวันนี้ครูศิลป์มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ครูศิลป์จะพาเด็กๆมาปั้นดินน้ำมันค่ะ เอ๊ก่อนที่ครูศิลป์จะพาเด็กๆปั้นดินน้ำมันนั้นครูศิลป์มีคำถามค่ะ เด็กๆอยู่ที่บ้านเวลาที่เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆทานข้าวกันหรือเปล่านะ เด็กๆจ๋าเด็กๆต้องทานข้าวเยอะๆนะคะ ร่างกายของเราก็จะได้เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงค่ะ วันนี้ครูศิลป์จะพาเด็กๆมาปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ เอ๊ะแล้วอาหารดีมีประโยชน์มีอะไรบ้างนะ ช่วยครูศิลป์คิดหน่อยค่ะ เอ๊ะมีอะไรบ้างนะ ค่ะมีไข่ดาว ผลไม้แตงโม หรืออาจจะเป็นผัก ก็เช่นแครอทค่ะ อ่า วันนี้ครูศิลป์จะพาเด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอาหารดีมีประโยชน์ค่ะเมื่อเช้านี้ครูศิลป์ทานข้าวกับไข่ดาวค่ะ เป็นอาหารที่ใช้เวลาในการทำไม่นานเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เด็กๆจ๋าวันนี้ครูศิลป์จะพาเด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปไข่ดาวค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะช่วยส่งเสริมจินตนาการของเด็กๆแล้วยังช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงนั่นเองจากการบีบการนวดการคลึงดินน้ำมันนะคะ เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะไปดูกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะ กระดาษรองปั้นค่ะ แล้วก็ ดินน้ำมันค่ะ เรามาเริ่มปั้นดินน้ำมันเป็นรูปไข่ดาวกันนะคะ ครูศิลป์เลือกดินน้ำมันสีขาวค่ะ เอ๊ะไข่ดาวมีลักษณะยังไงนะเดี๋ยวครูศิลป์คิดก่อนคิดก่อน อ๋อ มีลักษณะแบนๆอ่าครูศิลป์ก็เอาดินน้ำมันมานะคะ นวดนวดนวดนะคะอ่า นวดนวดนวดดินน้ำมัน บีบบีบบีบอ่า เสร็จแล้วครูศิลป์ก็ทำให้เป็นแบนๆนะคะอ่า บีบดินน้ำมันให้เป็นแบนๆ แบนแล้วค่ะได้แล้วค่ะ แล้วครูศิลป์ก็ต้องทำ ตรงกลางก่อน ครูศิลป์เลือกสีส้มนะคะ แล้วครูศิลป์มาก็ คลึงคลึงนวดนวดนวดนะคะให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วครูศิลป์ก็เอามา วางตรงกลาง วางตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วครูศิลป์ก็ใช้ นิ้วโป้งของครูศิลป์นี่แหละค่ะบีบลงไปบีบบีบ อ่าเวลาเรา ทอดไข่ดาวใช่ไหมคะอ่า ก็จะมี ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าสวยไหมคะ เด็กๆจ๋า อาหารที่เด็กๆทานมีอะไรบ้าง เด็กๆสามารถ สร้างผลงานออกมาได้เลยนะคะก่อนที่เด็กๆจะทำเด็กๆต้องคิดก่อนนะคะเอ๊ะเมื่อเช้าเราทานข้าวกับอะไรนะ เด็กๆอาจจะปั้นเป็น รูปปลาก็ได้ใช่ไหมคะอ่าเป็นรูป ปลาทอดหรืออาจจะเป็นไก่ย่างก็ได้นะคะ อ่าหรืออาจจะเป็นผลไม้ก็ได้ค่ะอาจจะเป็นมังคุด หรือว่า ส้ม หรือว่าแตงโม เมื่อเช้าเด็กๆอาจจะทานผัดผักก็ได้นะคะ อ่าเด็กอาจจะทานปั้นเป็นรูปผักก็ได้ค่ะเมื่อผัดผักอาอาจจะเป็นมีแครอทด้วยใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆอาจจะปั้นเป็นรูปแครอทก็ได้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืม ส่งผลงานแชร์กันเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะให้คุณครูและก็เพื่อนๆได้ชื่นชมผลงาน เด็กๆจ๋าเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ